ดีนะคะ มาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอคำแสนเนาะมาพบกับแม่ควานเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาแม่ๆนะคะ ไปดูแปลงหญ้าของคุณตานะคะ ก็นี่นะคะคือแปลงหญ้าล็อตสุดท้ายพอดีนะคะ คุณแม่คะหอบสุดท้ายนะคะล็อตสุดท้ายที่จะได้กินคืนนี้นะคะ แม่ควานก็จะพาไปดูแปลงหญ้านะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆทุก ๆ ท่านเลยเนาะจากตะกร้าผลไม้เล็ก ๆนะคะ สามารถแลกหญ้าให้กับคุณตาคำแสนได้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดี แล้วก็คุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะคะ ขอบพระคุณไปยังท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ควานพาไปดูแปลงหญ้าเลยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่คะกำลังเดินทางไปดูแปลงหญ้าของคุณตาเนาะคือแปลงหญ้าตรงนี้อยู่ใกล้บ้านของคุณตาคำแสนนะคะ ก็ประหยัดค่าน้ำมันไปอีกนะคะ คุณแม่คะก็ช่วยเรื่องประหยัดค่าน้ำมันค่ะ อยู่ใกล้ๆ เป็นหมู่บ้านเดียวกันของคุณตาคำแสนนะคะ คุณแม่คะก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะคะ โอ้โหนี่ใช่ไหม
โน่นโน่นโน่น
อ๋อตรงนู้นนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวเข้าไปในบ้าน นี่นะคะ นี่คือบ้านคนที่ปลูกหญ้านะคะ คุณแม่คะปลูกหญ้าขายเนาะเดี๋ยวแม่ควานเข้าไปดูนู่นแปลงหญ้าอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ คุณแม่คะ เดี๋ยวแม่ควานพาเข้าไปดูนะคะ คุณแม่คะ อ๋อทำไมมัน <laughs> พาเข้าไปดูนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ แปลงหญ้าที่ ดูไว้นะคะ คุณแม่ขาแล้วก็มาจ่ายคะแนนนะคะ ได้คะแนนครบแล้วนะคะ คุณแม่คะจากตะกร้าผลไม้เล็กๆนะคะ คุณแม่คะแล้วก็แลกเป็นแปลงหญ้านะคะ สุดทางนู้นนะคุณแม่คะแม่ควานไม่ได้เข้าไปนกคันนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวเรียกเจ้าของมาจ่ายคะแนนนะคะ คือเดี๋ยวเดินดูบริเวณนี้นะคะ ก็หญ้าช่วงนี้หายากนะคะ คุณแม่คะก็ได้แค่นี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะ ถือว่าสวยนะคะ ถึงตรงนู้นนะคะ คุณแม่คะก็ยาวไปถึงตรงนู้นนะคะ คือแปลงหญ้าของคุณตาหมดพอดีเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาผลไม้กับตาคำแสนเนาะจนตาคำแสนได้คะแนนมาแลกหญ้านะคะ คุณแม่คะแล้วก็ขอบพระคุณ ผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะ คุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ คือแม่ควานที่เลือกหญ้าประมาณนี้ คือคุณตากินประมาณนี้นะคะ คุณแม่คะ จึงไม่เลือกหญ้าแก่นะคะ ตรงนี้เขามีอีกแปลงหนึ่งนะคะ คุณแม่คะตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้ ขายแยกกันค่ะ อันนี้เฉพาะของคุณตาคำแสน ยาวไปถึงนู่นค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำคะแนนมาจ่ายเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ คุณแม่คะยาหมดก็ได้คะแนนจากคุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนาม แล้วก็จากการไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนผลไม้ตาคำแสนนะคะ แม่ควานไม่ ได้พาเข้าไปดูนะคะ คุณแม่คะ อาจจะให้ดูประมาณนี้เนาะมันคันนะคะ คุณแม่คะแม่ควานไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมานะคะ ไม่งั้นจะพาเข้าไปดูนะคะ แต่ที่เลือกแปลงหญ้าประมาณนี้คือว่าคุณตาทานประมาณนี้นะคะ เราไม่เลือกเก๋นะ เพราะว่าคุณตาไม่กินต้นนะคะ คุณแม่คะตอนนี้รอ รอเจ้าของสวนค่ะ เดี๋ยวเรามาจ่ายคะแนนกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณแม่คะรอเจ้าของสวนก่อนค่ะ นี่นะคะ คุณแม่คะตอนนี้เจ้าของสวนมาแล้วนะคะ คุณแม่คะ
ตามเจ้าของสวนมา
ตามเจ้าของสวนมาจ่ายคะแนนนะคะ คุณแม่คะเพราะว่าช่องของแม่ควานจะทำอะไรที่ตรงนะคะ คุณแม่คะแจ้งแม่ๆตรงๆเลยนะคะ จะจ่ายคะแนนหรือว่าให้คะแนนก็แจ้งตรงนะคะ คุณแม่คะก็ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณจากตะกร้าผลไม้เล็ก ๆนะคะ แล้วก็เป็นเลขเป็นหญ้าให้กับคุณตาคำแสนนะคะ ตอนนี้จ่ายคะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมตตากับพ่อใหญ่คำแสนครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้น้องแม่ควานก็พามาดูแปลงหญ้านะคะ ก็วันนี้ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดติดตามนะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube ของคุณตาคำแสนด้วยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ